แม่สื่อขอ Said นะคะ Live
เดี๋ยว ดีเจไอ
อีพียี่สิบหก ดี เจ ไอ ดี เจ ไอ เป็นไรอ่ะเดี๋ยวเอาน้ำหลบ
หันไปทางอื่น
อ๋อ เดี๋ยวนะคะ ขอแก้ปัญหาหน่อยดี
โอเค
เจ ไอ หันมาแล้ว โอเคค่ะ แม่สื่อขอ Said Live อี พี ยี่สิบหก นะคะ
ใช่ค่ะวันนี้
อันนี้เปลี่ยนวิวนิดนึง ก็ห้องเดิมนี่แหละ แต่เปลี่ยนวิว มันจะได้
รับแสงหน่อยวันนี้
รับแสง <chuckles>
วันนี้แดดดีหลังจากแบบเหมือนวีคนี้ไม่ค่อยมีแดดเลย
เมื่อวานฝนตกกี่ชั่วโมงอ่ะ
อุ้ยตกหนักนะพี่บี
อ๋อเหรอ
ตั้งแต่แบบสิบเอ็ดโมงมั้งแล้วก็ตกตกหนักจนแบบช่วงบ่ายบ่ายสองถึง
หลายจังหวะ
อ๋อเหรอ
จะแบบถึงจะซาลงแต่ก็ยังตกอยู่
โอเค แอบหนีเที่ยวมา ใครใคร
เขารู้หมดเลยเนี่ย
เออ รู้ก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าอยากจะให้ช่วยมาติดติดตามช่องพี่บีส่วนตัวหน่อย เอ่อ ช่องพี่บีส่วนตัวบน Facebook เนาะเออ
บีกุลชุลี
บีกุลชุลี อ่า
บนบ้านฟ้าบีกุลชุลีค่ะ
เออใช่บ้านฟ้า บ้านทตต แล้วก็บ้าน บ้านแดง
อจ
อจ โอ้ ยาก โอเค นั่นนะคะ มาตามกันนะคะ พี่บีไปมูเตลูมาที่เชียงใหม่ค่ะ แล้วก็
ไปมูที่ไหนมาบ้างคะเนี่ยพี่บี
เออเก็บ เก็บไฮไลท์ก็จะมีวัดพระสิงห์เนาะ เอ่อ วัดเก่าแก่ของเชียงใหม่ แล้วก็วัดเจดีย์หลวงนะคะ
อืม
อันนี้ก็เก่าแก่ คือเก็บไฮไลท์จริงๆ แล้วก็วัดโลกโมลี แล้วก็อีกอันหนึ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือวัดอุปคต
วัดอุปคุต
คุดอ๋อ อุปคุต โอเค
อุปคุตอุปคุต
เออ เพราะว่าเห็นเขาบอกว่ามดดำหรือใครก็ตามเขามามูกันเนาะ โห เพิ่ง เพิ่งรู้จักพระอุปคุตตอนนี้เอง หน้าตา
วัดวัดนี้ดังนะวัดโลกโมลีวัดอุปคุตวัดดังอยู่
เออเออ ไป อธิษฐาน ไปดูได้เลย พี่ลงรูป ลงคลิปวิดีโอนะ ไป ไปไหว้แล้วก็ เอ่อ ไป อะไรเขาเรียกอะไร สวดมนต์ ไปดูเลยค่ะ ไม่ได้แบบว่าไปนั่งสวดนานๆนะคะ คือไปยกมืออธิษฐานอะไรแบบนี้แหละ ไปดูเลยตีละคงตีละครังนะคะ เอามาฝากค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
มาเรื่องของเราดีกว่าวันนี้
เอ่อ ตอนนี้ตอนอะไรฮะ
ใช่ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่ ยี่สิบหก เราจะคุยกับเรื่อง first date ค่ะ บางคนคุยกันมาสักระยะแล้วแหละ แต่แล้วสักพักจะต้องมีการนัดเจอตัวเป็นๆตัวจริงๆกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ไม่รู้จะเตรียมตัวยังไง
ไม่รู้จะคุยอะไรด้วยไหม
ใช่ประมาทจะแต่งตัวไปยังไง จะคุยยังไงดี จะเริ่ม เอ่อ มีปฏิสัมพันธ์หรือเจอต้องแบบทำยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ย
อืมเคย
ค่ะ
ใช่วันนี้เราก็
เห็น เออ
จะมาแจกทริคเนาะ
ค่ะ เคยเห็นหลายคนเลย อาจจะเขินหรือว่าคุยกับคนใหม่ เอ๊ะ คุยหัวข้ออะไรดี คุยไม่ออกเนาะ
ใช่
คุยหัวข้อข้อเดิมๆ
บาง
อืม
ใช่บางคนจากที่แบบรูปร่างหน้าตาโอเคดีอยู่แล้ว แต่แบบไม่รู้จะวางตัวยังไง ทำตัวไม่ถูกเงี้ย มันก็ทำอาจจะทำให้แบบเสียบุคลิกไปได้
ค่ะ
แล้วก็กลายเป็นสานต่อกันไม่ได้เนาะคน
เนาะใช่ ต่อไม่ติดกัน
คนที่เจอปัญหาบนแอปหาคู่ก็ชอบบอกเราว่ามันทักแล้วหายแบบชื่ออะไร
อ่า
เอ่อเรียนที่ไหนทำงานอะไร แล้วก็หายหายหายเป็นแอปแชท เอ่อ ทัก เพราะว่าเราไม่ได้รู้วิธีสานต่อวิธีพูดคุยอะเนาะ
ค่ะ นี่คุณเอกเดอะไวท์ก็เลยมาบอกเลยค่ะสอนหน่อยครับ
เอก The Voice คุณเอกเคยอยู่ในรายการ The Voice หรือเปล่าคะ
อ่าก็เดี๋ยวเรา
คิดว่าใช่นะเพราะว่าน่าจะเป็นนักร้อง artist อะไรอย่างนี้ค่ะ
จริงเหรอพระเจ้ากราบขอบพระคุณที่เข้ามา
อืม ต้องแวะมาเล่า
ต้องแวะมาเล่าให้ฟังหน่อยแล้วล่ะค่ะว่า
แปลว่าแปลว่ากำลังจะไปออกเดทหรือเปล่า
มีประสบการณ์ยังไงบ้าง เอ
อ
ถึง
ืม
อ
มาให้สอนใช่
เคย
โอ้ย
ไหมคะคุณเอก
บ้างครับนี่คุณเอก
เหรอ
โอเคอย่างนั้นวันนี้เรามาคุยกันเกี่ยวกับ
อ่ะ
first date survival โอเคเราเริ่มกันเลยวิธีเตรียมตัวก่อนที่จะมาเจอจากบางคนเจอกันจากโลกออนไลน์เนาะเป็นหา
อ่ะใช่
แอปหาคู่
คู่เอ่ยแอปพลิเคชันนู่นนี่นั่นต่างๆเนาะใช่โซเชียล
โซเชียลมีเดีย อืม
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งจากบริษัทจัดหาคู่แบบเรา
อ่า
อ่ะ
ใช่อย่างนั้นเนาะเรามาเตรียมตัวกันก็คืออ่ะหนึ่งด้านความปลอดภัยค่ะพี่บี
เออแน่นอนต้องไปเจอที่สาธารณะนะคะ
แน่นอน ใช่เลือกสถานที่ที่เป็นที่สาธารณะเนาะเลือกยังไงอ่ะ
อืม อืม
ยังไงดี
อ๋อเป็นพี่เวลาพี่เมื่อก่อนฉันก็เคยออกเดทเนาะพี่ก็จะเลือกแบบถ้าเอาสบายใจสุดๆเลยอ่ะก็เลือกในห้างแล้วก็เลือกเวลากลางวันอย่าไปแบบร้านลึกลับในซอยเปลี่ยวไอ้ไอ้ร้านแบบ
ถูก ค่ะ
secret
แบบ feel ที่เขารีวิวกันร้าน
ร้านลับๆอะไรอย่าง
เออ
ลับๆแล้ว
งี้
ใช่
ก็แบบเลี้ยวเยอะๆซอกซอยอันนั้นก็นิดนึง
โอ้ ล่าสุดเห็นอันนึงที่เพชรบุรีต้องผ่านป่ากล้วยแล้วเข้าดงมะพร้าวโอ้อย่างนั้นอย่าเพิ่งไปเดทแรก
ใช่ค่ะ
ไม่รู้จักกันอืม
ค่ะ
แนะนำอะไรที่เป็นสถานที่แบบ public คนคนอาจจะแบบพลุกพล่านในระดับหนึ่งที่แบบว่าเออถ้ามีปัญหาอะไรเราสามารถขอความช่วยเหลือเขาได้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นแบบพวกคาเฟ่ร้าน
ใช่ เออ
อ่า
อาหารห้างร้านต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะคุณเอกบอกว่าไปนัดสาวไปกินหมูกระทะเขาจะชอบไหมครับหรือหมูกระทะในห้าง
ใช่
อุ้ยแต่ชอบนะ
เออทางนี้ก็ชอบนะหมูกระทะ
โอ้ยมันมี
feel ปิ้งย่างอ่ะไม่ต้องถึงขั้นอิ่ซากายะหรอกหมูกระทะสองคน
ใช
อุ้ยลูกค้าขนาดลูกค้าเราพี่ยังเคยเจอเลยเขานัดไปกินส้มตำไก่ย่าง
ด้วยเนาะ
เป็น feel ประมาณไหน
ใช
ไลฟ์ส่ ไตล์เขาประมาณไหน
ถามเขา
ใช่ต้องมีการคุยก่อน
ถ้าเราแบบอืม ถ้าเราเป็นผู้ชายเราก็ซื้อใจผู้หญิงด้วยให้ผู้หญิง
เลือก
เลือกก่อนเอ้ยชอบ